มา
หยุดหยุดชกเลย โอเค
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับนนทบุรีซ้ายมือผมชื่อ
เตอร์มือต้มครับ
เตอร์มือต้ม ทำงานมีอาชีพอะไรฮะ
ต้มกาแฟครับ
ต้มกาแฟ ต้มกาแฟ ต่อยไปกี่ครั้งแล้ว
6-7 ครั้งครับ
6-7 ครั้งไฟท์คลับกี่ครั้งแล้ว
2ครับ
2 ครั้งมีอะไรฝากบอกข้างๆไหม
รักนะครับ
<laughs> รักนะครับขวามือผมชื่
สวัสดีครับ ชื่อโนเนมครับ
อโนเนมต่อยมากี่ครั้งแล้ว
ไปขับครั้งนี้ครั้งแรกครับ
มีอะไรฝากบอกไหมฮะ
เต็มที่ครับ
เต็มที่ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งอ่อนแอหรือเคยถูกรังแก Fight Club Thailand เปิดพื้นที่ความแฟร์ให้คุณแล้วใส่ฟันยาง เฮ้ยไม่เป็นอะไรวะ มาฟันยางไหนฟันยาง
เอาครับมาดูนะระหว่างมวยไทยกับโฮวินัมจากเวียดนามนะครับ
ฟันยาง เฮ้ยนี่เลย นี่ก่อน
วันนี้มีของดีของแปลกมาให้ชมนะครับ
ชนมือหันหน้าหากันหันหน้าหากัน
ก่อนอื่นติดตามกันครับคุณผู้ชมครับ
ล้มห้ามซ้ำห้ามต่อยท้ายทอยมีน้ำใจนักกีฬา
เอาขาเกี่ยวคอใช่ครับผมอันนี้ไปดูหนังม้วนไหนมาครับคุณเป้ครับ
มวยไทยนะ โอเคชนมือ ไป
โอ้โห
ไป
มาแล้วมวยไทยนะครับโฮวินัมครับ
พร้อม
นนทบุรี
พร้อม
30
พร้อม ไฟ
เอาให้รู้จักครับว่ากีฬาของเราเขาเล่นยังไงทำให้ดู
ลำนาราบอกกูไม่เคยเจอไว้ศิลปะแบบนี้ พลังใช้มวยไทยแม่ไม้มวยไทย
คุณเฟิร์มไม่ธรรมดาครับ
ยังไงครับถูกครับ โอ้โหแต่ละคู่ไง
แยกแยกแยกโอเคมากลางเวทีมา
เอาละโชว์ศิลปะ
ไฟ
ไม้มวยไทยกันหน่อยฮะ30 วินาทีผ่านครับ
แยกแยกแยก ดีดีไฟ
หาดูนะครับสองศิลปะที่จะมาเจอกันบนเวที คุณผู้ชม
เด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 มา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 ไฟ
เอาสีเลยครับผม
โอ้ยของดีอ่ะ เหลือเวลาอีก2 นาที ยังไงหลับอะไร หลับอะไรยังไงเลย โอ้โหโนเนมเก่งเลยครับเป็นจะไวมากนะ
ไป มา มาไฟ
หมัดคอมโบหมัดชุดแกนี่
สเต็ปขาอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าฝึกมาจากเทควันโด้เลยใช่ไหมครับสเต็ปเข้าออกไวครับ
โอ้โหหาดูยากครับดูแล้วคุณผู้ชมครับ
มือต้มนะมือต้มเก่งมาแต่
เด้เด้
ต้องไง
ไม่เอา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 ดีมากดีมากดีดี
ตาไหลนะฮะตอนนี้
ไฟ
โอ้โหเป็นใคร โอ้โหมีการออกแข้งครับ
พยายามอย่าทุ่มพยายามอย่าทุ่ม มามาไฟ
ทุบตัวไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นของเราไม่ได้รองรับแรงกระแทกนะฮะต้องระวังเรื่องลูกพุ่งนะ
เอาหน่อยหลักอะไรสั่งเดิน
ของอะไร ไม่ต่อยครับเอกไม่เข่า
หลักอะไรสั่งเดินแล้ว
เอวายต่อยไปต่อยไปต่อยต้นนะเอแค่แข็ง ไปโอ้โห
มามามา
ไม่รู้
มา
อย่างนี้ไม่โนเนมแล้วโนเนม
เหลือเวลาอีก1 นาที
มามา
แล้วก็มือต้มยังไง มือต้ม
1 นาทีสุดท้ายแล้วครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับ
แยกแยกดี มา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 
แล้วเหลือแค่
ไป
40 วิเท่านั้นครับ40 วิเท่านั้น
ไป ไป
โชว์ศิลปะกันให้เต็มที่ครับ30 วิเป็นไง30 วิสุดท้ายแล้ว30 วิแล้ว
แยกแยกแยกดีมากดีมากมา
30 วิแล้ว30 วิแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
มา ไป
โยลูฟี่ครับไปจุดเตรียมตัวนะครับโยลูฟี่
จุดประมาณนี้ความเร็วจากการถีบครับ15 วิสุดท้ายแล้วผม
ทุกดอกครับผมทุกดอก
9 8 6
สุดยอดสุดยอดมาเนี่ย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 เนี่ยสุดยอดหายใจลึกใจลึก มีอะไรฝากบอกในกล้องหน่อย รู้สึกไง
ก็ขอบคุณทางทีมงานไฟคลับนะครับ ที่ให้โอกาส ขอบคุณ คนที่มาเชียร์แล้วก็ ขอบคุณน้องเตอร์ด้วยครับ ที่มาสอนประสบการณ์ครับ
อ้าวเตอร์ไปฝากอะไรหน่อย
เก่งครับสนุกมากครับไฟต์หน้าผมต่อยแน่นอนครับ ครับ
โอเคฝากดูแลกันด้วย
จัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง